สวัสดีครับ พี่โอ๋ นิติเทพหรือพี่รามพระเอกจากเกมอารยาตัวจริงเสียงจริงต้นฉบับครับ วันนี้พี่โอได้ไปดูหนังมาในโรงภาพยนตร์ ซึ่ง แปลกใจเหมือนกันเรื่องนี้ไม่เคยมีโปรแกรมมาก่อนวันพฤหัสที่เข้าฉายนะครับ คือวันพฤหัสที่ สิบหก กรกฎาคม ก่อนหน้านั้นเรื่องนี้ไม่มีโปรแกรมฉายและที่พี่โอได้ทำรีวิวไปว่าจะหาหนังเรื่อง The Lost Prince เจ้าชายตกกระป๋องดู ซึ่งโฆษณาเต็มไปหมดแต่ดูไม่ได้ แล้วอยู่ดีๆเจ้าชายตกกระป๋อง ตกกระป๋องจริงๆ เหลือแค่ไม่กี่โรงไม่กี่รอบ แล้วเรื่องนี้มาแทนแทบจะทุกโรง พี่โอก็คิดว่ามันจะต้องมีอะไรดีกว่าแน่ๆเลย หนังที่ไม่มีการโฆษณาไม่มีการบอกกล่าวเล่าสิบใดๆ อยู่ดีๆก็ฉายและฉายแบบเต็มรอบแทบจะทุกโรง แล้ววันนี้พี่โอเข้าไปดูก็พบว่าคนก็มีดูอยู่พอสมควรนะครับ ทั้งๆที่วันนี้ก็จะเป็นวันปลายๆสัปดาห์แล้วด้วยซ้ำ ก็ไม่ได้คาดหวังอะไร เพราะไม่รู้จักเลยนะครับ หนังชื่อเรื่องว่า BURDEN BURDEN เนี่ยเป็นชื่อของนามสกุลของคุณไมค์เบอร์เดน เรื่องนี้จากสร้างขึ้นจากเรื่องจริงใน รัฐเซาท์แคลิฟอร์เนียนะครับ เอ้ยขออภัยเซาท์แคโรไลนา เซาท์แคลิฟอร์เนียไม่ใช่ ก็เหมาะกับสถานการณ์ในช่วงนี้มาก เพราะสถานการณ์ช่วงนี้มีการประท้วงของคนผิวดำหรือผิวสีในสหรัฐอเมริกาเรื่องที่ตำรวจนายจอร์จกดคอนายจอร์จฟลอยด์จนถึงขั้นเสียชีวิตเมื่อ หลายเดือนที่ผ่านมาแล้วล่ะ แต่เรื่องนี้เอามาฉายในประเทศไทยก็ไม่รู้ว่าจะช่วยให้เรารู้สึกอินไปด้วยได้มากน้อยแค่ไหน แล้วมันจะไปเกิดผลดีกับสหรัฐอเมริกาอย่างไร แต่ที่แน่ๆมันเกิดผลดีกับเรานะครับ เพราะว่าเราจะเห็นว่าความขัดแย้งของกลุ่มคนที่แตกต่างกันนั้นมันเป็นเรื่องไม่ดีเลย บ้านเราก็มีความขัดแย้งทางด้านความคิด แต่ที่อเมริกาโดยเฉพาะหนังเรื่องนี้และสถานการณ์ปัจจุบันคือความขัดแย้งทางด้านความคิดเหมือนกัน แต่ความคิดของเขาอยู่บนพื้นฐานของสรีระสภาพทางร่างกาย คือเกิดมาเป็นคนผิวดำ เกิดมาเป็นคนผิวขาว เขาคิดว่ามันมีค่าไม่เท่ากัน คนผิวขาวคือคนชั้นผู้นำ คนผิวดำคือคนชั้นทาส และเรื่องนี้ไม่รู้ย้อนยุคหรือเปล่านะครับ แต่ดูบรรยากาศแล้วก็ดูน่าจะย้อนยุค หนังเรื่องนี้ทำคะแนนในอเมริกา นักวิจารณ์ให้เพียง หกจุดสาม นะครับ ส่วนอ้อขออภัยครับ ประชาชนให้ หกจุดสาม เต็ม สิบ นะครับ ส่วนนักวิจารณ์ให้แค่ ห้าสิบเจ็ด เต็มร้อยเท่านั้นเอง พี่โอเก็บข้อมูลไว้ด้านหลังกล้องนะครับ ก็เป็นเรื่องของคุณไมค์เบอร์เดนที่ ถูกเป็นคนผิวขาวจนๆ และถูกเก็บมาเลี้ยงดูโดยคุณทอมเจ้าของพิพิธภัณฑ์และเป็นเจ้าของกิจการ เค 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 หรือ Ku Klux Klan ที่เป็นกลุ่มต่อต้านคนผิวสีที่เขาจะใส่หน้ากากใส่หัวแหลมๆ แล้วก็จะจับคนผิวสีมาทำร้ายจับ อาละวาดคือเขาไม่ต้องการให้มีคนผิวดำมาแย่งชิงพื้นที่ของคนผิวขาวในประเทศอเมริกา กลุ่มนี้มีอยู่เยอะในชีวิตจริงนะครับ และนายคนนี้ก็ได้รับการปลูกฝังอบรมบ่มนิสัยให้เป็นคนเกลียดคนผิวดำ แต่ บังเอิญ เขาไปหลงรักลูกหนี้ คือบ้านนี้เขาเขาเหมือนเป็นพวกพวกเจ้าหนี้ด้วยนะ แต่ไม่รู้จะเป็นแบบว่าเจ้าหนี้เงินกู้แบบบ้านเราหรือเปล่า แต่ว่ามันดูในหนังแล้วจะเป็นการขายเครื่องใช้ไฟฟ้าแบบผ่อนนะครับ ก็ไปยึดทีวีมายึดนู่นยึดนี่แม้แต่เพื่อนตัวเองก็ แล้งน้ำใจมากๆ ไม่มีน้ำใจเลย แต่ว่าเขาก็ทำตามหน้าที่ แล้วพอไปเจอผู้หญิงคนหนึ่ง ซึ่งเป็นผู้หญิงผิวขาว เขาพอใจผู้หญิงคนนี้อยู่กับลูกติด ก็โอเค โอนอ่อนให้ และเนื่องจากเป็นคนผิวขาวทางเจ้านายเจ้าหนี้ก็ยอม และในที่สุดเขาก็ได้เป็นครอบครัวเดียวกัน เรื่องนี้โหเล่าอย่างรวดรัดนะ เรื่องนี้ไม่ถือว่าเป็นสปอยเพราะว่ามันเป็นเรื่องจริงนะครับ เราสามารถ Google หาความจริงได้ และตัวแสดงนั้นกับตัว นักแสดงกับตัวจริงก็หน้าตาเหมือนกันมาก นักแสดงคนนี้มีชื่อว่า การเรต เฮดเลานะครับ แต่ว่าพี่โอก็ไม่ค่อยชอบการแสดงของเขาที่ต้องยึกยักยึกยักสายไปสายมาแบบว่าเป็นเด็กแว้น ไม่รู้ว่าตัวจริงเป็นอย่างนั้นหรือเปล่า ส่วนอีกคนหนึ่งที่มีบทบาทก็คือ สาธุคุณผิวดำ Forest Whitaker เป็นผู้รับบทนะครับ หลังจากที่มาอยู่กับครอบครัวนี้ แต่เนื่องจากครอบครัวนี้เขา สนิทกับคนดำมาก เมื่อไหร่ก็ตามที่พบว่าสามี ปฏิบัติการ ใน กลุ่มครูคลักแคลนเนี่ย เธอก็รู้สึกเดือดร้อนอยู่ทุกครั้ง และในที่สุดมันมีอยู่วันหนึ่ง พาลูกออกไปเล่นก็คือลูกติดลูกเมียนี่แหละ ปรากฏว่าลูกติดมีเพื่อนสนิทเป็นเด็กผิวดำ ในใจของพระเอกของเราเป็นคนที่จิตใจอ่อนโยนบอบบางเป็นพื้นฐานอยู่แล้ว เขาฆ่าเขาทำร้ายคนผิวดำมาไม่รู้เท่าไหร่ฆ่าหรือเปล่าไม่รู้แต่ทำร้าย แต่นี่มันเด็กเด็กเล็กๆเด็กไร้เดียงสาเด็กที่ไม่รู้อะไรเลยไม่รู้อิโนอิเนอะไรเลย และเป็นเพื่อนกับลูก ของ เมียเขา เขาก็พาไปด้วยไม่รู้เป็นแผนของเมียที่พาไปหรือเปล่านะแล้วแต่ว่าไปในกันลำพังก็เอาใจใส่ดูแลเป็นอย่างดี กลับมาเมียก็ประชดประชันอ่ะไม่ล้างมือให้สะอาดหน่อยแล้วไปโดนตัวเด็กผิวดำอะไรเขาก็เริ่มคิดได้ละจริงๆดำกับขาวมันไม่ได้มีอะไรแตกต่างเลยจิตใจมันก็เป็นจิตใจเหมือนกันมีเลือดสีแดงเหมือนกันนะครับ และในที่สุด ความโอนอ่อนก็เริ่มขึ้นเริ่มขึ้นจนเขาก็ตีตัวออกห่างจากกลุ่มครูคลักแคลน และเมื่อออกห่างจริงๆ กลุ่มนี้ก็ไม่พอใจเพราะว่าเขานั้นเปรียบเสมือนกับลูกชายของเจ้าของคณะเลย ตัดขาด ตัดงานตัดอาชีพตัดทุกอย่าง หนี้สินอะไรแบบว่าไม่ยกให้เอาหมด สามคนนี้ก็ต้องระเหเร่ร่อนไม่มีที่อยู่ไปเป็นขอทานเป็นอะไรมั่งจนในที่สุดก็ไปถูกรับเลี้ยงโดยสาธุคุณผิวดำ Forest Whitaker คนนี้ นะครับ แล้ว ผิวดำกับผิวขาวก็คลุกเคล้ากันจนในที่สุดเขาก็รับรู้ถึงความจริงที่พี่โอบอกว่า มันไม่แตกต่างกัน ผู้หญิงเองก็ยังพูดว่า ถึงจะขับไล่คนดำออกไปทั้งเมือง เราก็เป็นคนผิวขาวชั้นต่ำอยู่ดีการขับขับไล่คนผิวดำก็ไม่ได้ทำให้ชีวิตของเราดีขึ้นหรือมีความหมายคุณภาพชีวิตดีขึ้นเลยนะครับ เรื่องราวจะเป็นยังไงต่อไปก็ไปติดตามกันในโรงภาพยนตร์หรือหาชมทางช่องทางอื่นตามสะดวกก็ได้เรื่องนี้มีความเป็นดราม่าหรือหนังชีวิตค่อนข้างเข้มข้นมาก เจาะลึกถึงเหตุการณ์เหยียดผิวของกลุ่มคนผิวขาวกลุ่มหนึ่งในเซาท์แคโรไลนานะครับก็ ใครที่ชอบหนังประเภทประวัติศาสตร์ศึกษาประวัติศาสตร์สหรัฐอเมริกาแล้วก็ชอบที่จะดู การเหยียดหยามความเหลื่อมล้ำต่ำต่ำสูงของคนในสังคมต่างๆก็ควรดูไว้เป็นการศึกษาดูไว้เป็นอุทาหรณ์ได้แต่จะดูเป็นหนังสนุกๆหนังที่ดูแล้วร่าเริงแจ่มใสก็คงจะไม่ได้นะครับ ก็ อยากให้พี่โอคุยเรื่องหนังเรื่องเพลงเรื่องกินเรื่องเที่ยวเรื่องของสะสมสนุกกับภาษาไทยสามารถเม้นไว้ที่ด้านล่างนี้หรือจะมาคุยกันในเฟซส่วนตัวก็ได้ครับชอบใจกด subscribe กดติดตามไลค์วิวแชร์ไม่เอาเก้าอี้รถเข็น และมาเป็นเพื่อนเฟซกันได้ เฟซบุ๊ก ดอท คอม สแลช Nitithep โอ เค ยูทูบ ดอท คอม สแลช OKnitithep พบกันในคลิปต่างๆหรือจะเจอกันในไลฟ์ประมาณสัปดาห์ละครั้งก็ได้นะครับถ้ายังไม่เจอไลฟ์ยังไม่เจอคลิปย้อนกลับไปดูคลิปเก่าๆได้สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ
โควิดแรงได้ยิ่งกว่าโควิดทำคนวิกลจริตไม่ว่าจะติดไม่ติด ย้ำเตือนเพราะเห็นเป็นเพื่อนสนิทตอนนี้อย่ามาใกล้ชิดห่างหน่อยถอยนิดสองเมตร